มาต่อกันด่านที่สิบหกนะครับ เราก็ทำการเปิดใต้โต๊ะเนาะ เราก็จะเจอกับผ้าปิดตา เราก็เก็บมานะครับ จากนั้นก็เปิดประตู แล้วก็เอาผ้าปิดตานะครับ ไปปิดตาเด็ก ก็จะได้ผ้าปิดแผลมาเนาะ ทีนี้เราก็ไปทางขวานะครับ เราจะเห็นรูตรงหนังสือพิมพ์นะครับ เราก็ทำการไปปิดซะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการหยิบราเมงได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปต้ม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับด่านที่สิบหก ในด่านที่สิบเจ็ดนะครับ เราก็หยิบไม้มานะฮะ แล้วก็ทำการตีตู้เลย เป็นเด็กหัวรุนแรง ไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะ เราก็เก็บราเมงมานะฮะ แล้วก็ไปต้มเหมือนเดิม ด่านนี้ก็คือแบบง่ายๆเลย ด่านที่สิบแปดแล้วนะครับ อ่า ด่านนี้เราก็เปิดประตูนะครับ เก็บฟองน้ำมานะครับผม แล้วก็เปิดตู้เย็นนะครับ ก็เก็บเหยือกน้ำมา ทีนี้นะครับ ให้เอาฟองน้ำนะครับ ไปแช่น้ำก่อน เพื่อให้มันเปียกนะฮะ แล้วก็เก็บมา จากนั้นก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะฮะ ก็จะกลายเป็นฟองน้ำแข็งแล้ว ทีนี้เราก็ข้ามไปเก็บราเมงได้แล้วนะฮะ ถ้าไม่แช่แข็งก่อนด้วยน้ำหนักตัวนะครับ จะทำให้จมน้ำได้ แต่ก็สงสัยว่าทำไมมีแม่น้ำอยู่ในบ้านเฉยเลย เออ ทีนี้ก็ทำการใส่น้ำนะฮะ แล้วก็ต้มราเมงได้เลย อิ่มอร่อยกับด่านที่สิบแปดนะครับ ไปต่อกันด่านที่สิบเก้าเลย ในด่านนี้นะครับ ให้ไปทางขวานะฮะ แล้วก็ทุบไหด้านขวาเนาะ ก็เก็บเหยือกน้ำมา แล้วก็เปิดตู้ได้เลยนะครับ เก็บคันเบ็ดมานะฮะ แล้วก็ไปตกในบ่อน้ำที่อยู่ในบ้าน ตกสองทีนะฮะ เราก็จะได้สาหร่ายมาเนาะ ทีนี้ก็ทำการต้มน้ำ ต้มสาหร่าย แล้วก็ต้มราเมงต่อ อิ่มอร่อยกับด่านที่สิบเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปด่านที่ยี่สิบเลย ในด่านที่ยี่สิบนะครับ เราก็เลื่อนภาพไปทางขวานะฮะ ก็จะเห็นกระเช้า เราก็เก็บของมา มันฝรั่งนะครับ แล้วก็กระเทียม จากนั้นก็เอากระเทียมไว้ที่หน้าประตูนะฮะ แล้วก็เปิดประตู แล้วก็เก็บซองมาม่าได้เลย <laughs> มาม่าแก ซองราเมง จากนั้นก็ทำการเอา มันฝรั่งไปต้ม แล้วก็ใส่ซองราเมงไป ก็จะผ่านด่านนะครับ ไปต่อกันด่านที่ยี่สิบเอ็ดเลย ในด่านนี้นะครับ ให้ทำการทุบไหด้านขวานะฮะ ก็จะได้เหยือกน้ำมาเนาะ แล้วก็ไปทางขวา เราจะเจอกับเด็กน้อยที่ถือซองราเมงอยู่ ให้ทำการ ลดต้นหอมนะครับ ที่อยู่ตรงโต๊ะเนาะ ต้นหอมก็จะโต เราก็เก็บมา แล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนกันกับ น้องตรงข้างหน้านะฮะ ตรงนี้ก็จะคุ้นๆกับบุคลอยนะฮะ น่าจะเป็นการล้อเลียน ซึ่งเป็นตัวละครดังที่น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ จากนั้นก็ทำการเติมน้ำนะครับ แล้วก็ต้มราเมงได้เลย ไปต่อกันครับ ในด่านยี่สิบสองนะครับ ให้เราทำการทุบไหด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็เก็บเชือกมา จากนั้นก็ทำการเปิด ใต้ตู้นะฮะ ก็จะเจอกับหม้อแล้วก็ซองราเมงนะฮะ ก็เก็บมา จากนั้นไปทางขวาครับ ให้นำหม้อที่ผูกกับเชือกแล้วนะฮะ ไปใส่ในบ่อน้ำ เป็นการเติมน้ำนะครับ ทีนี้เราก็เก็บหม้อที่มีน้ำเต็มแล้วมา จากนั้นก็ตั้งเตาได้เลยฮะ ต้มราเมง เรียบร้อยนะครับกับด่านยี่สิบสอง ต่อไปด่านยี่สิบสามเลย ให้ไปทางขวานะฮะ จากนั้นก็เปิดม่านเนาะ รอสักครู่นะครับ อ่า มีเครื่องบินกระดาษลอยมาด้วย เราก็เก็บเครื่องบินกระดาษเนาะ จากนั้นก็ใช้เลย ใช้ที่มาที่ลูกโป่งนะฮะ ล่อนไป เราก็จะได้ ราเมงแล้ว จากนั้นก็เอาไปต้มได้เลยนะครับ อิ่มอร่อยอย่างง่ายๆนะฮะ อ่าไปกันต่อ ในด่านที่ยี่สิบสี่นะครับ เราก็ทำการ เปิดประตูนะฮะ ก็จะเจอกับกระจกเนาะเราก็เก็บกระจกมา แล้วก็เก็บค้อนมาด้วยนะครับ จากนั้นก็ตั้งกระจกเนาะ แล้วก็เอาค้อนไปทุบกับไข่นะฮะ บล็อกเขาให้ก็จะเจอกับจอมันบูนะครับ เป็นการล้อดราก้อนบอลเนาะ เราก็เก็บราเมงมา จากนั้นก็เอาราเมงไปต้ม ผ่านง่ายๆกับด่านที่ยี่สิบสี่นะฮะ ต่อไปเป็นด่านที่ยี่สิบห้าแล้ว ทำการทุบไหด้านขวานะครับ แล้วก็เก็บไหเล็กมาเนาะ แล้วก็เปิดใต้ตู้นะฮะ เก็บหม้อมาแล้วก็เปิดประตู ก็เก็บผ้าพันแผลมานะครับ จากนั้นไปทางขวา เก็บกุ้งย่างมานะครับ แล้วก็เอาไหไปย่างแทน งูที่ติดกับนกกระเรียนก็จะหายไปนะฮะ เราก็ทำการ เอาผ้าพันแผล พันนกกระเรียนฮะ ทีนี้ก็ไปทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเจอนกกระเรียนตอบแทนคุณนะฮะ แล้วก็รับมา แล้วก็ทำการทุบไหด้านซ้ายนะ ก็จะเจอกับเหยือกน้ำนะฮะ ถ้าเราทุบไหด้านซ้ายเลยตอนแรกนะครับ เราจะเจอกับงูนะฮะ โอเคทีนี้เราก็ตั้งเตาเนาะ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่กุ้งไปด้วยนะฮะ แล้วก็ทำการต้มราเมงได้เลย โอเคครับด่านยี่สิบห้าก็จะผ่านไปแบบง่ายๆเนาะ ด่านที่ยี่สิบหกนะครับก็ไปทางด้านขวาเนาะ ก็เก็บต้นไม้มา แล้วก็เลื่อนโต๊ะไปนะฮะ เลื่อนไปสองทีเนาะ ทีนี้เราก็เก็บราเมงได้เลยครับ จากนั้นก็ต้มกินเลยจ้ะ อิ่มอร่อยง่ายๆอีกแล้วนะครับ ไปกันต่อเลย ด่านที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ด่านนี้ก็จะค่อนข้างยากนะใครหัวร้อนก็จะแก้ไขยากหน่อยเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะมี รหัส นะครับของราเมงเป็นตัวเลขนะฮะ ก็คือให้นับจำนวนของราเมงทั้งหมดฮะ ก่อนอื่นเลยเราก็ทำการจิ้มที่ราเมงเพื่อเช็คก่อนฮะ เห็นไหมมันมีภาพที่ซ่อนอยู่ ภาพนี้มีไหมไม่มีเลื่อนต่อมาอ่ามีอีกอันนี้ไม่มี เราก็เช็คทุกอันนะฮะ ทีนี้เราก็มานับกันนะครับว่ามีเท่าไหร่ก็ นับจากแถวบนก่อนฮะหนึ่งสองสามสี่ แถวล่างมีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ใส่ไปสิบสามบวกหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีราเมงด้านขวาอีก ชิ้นหนึ่งเนาะ ก็เป็นสิบสี่ เราก็ทำการกดสวิตช์ตรงราเมงนะฮะ เราก็จะเปิดเอาราเมงที่ถูกซ่อนไว้มาได้ จากนั้นก็ต้มกินเลยฮะ ฐานนี้ก็อาจจะยากหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถเนาะ ถ้าไม่ได้ก็มาดูผมเนี่ยแหละเฉลยแล้ว ในด่านที่ยี่สิบแปดนะครับให้ทำการทุบไหเนาะ เราจะเก็บเนื้อปลานะครับ จากนั้นไปทางขวาเนาะ แล้วก็จิ้มไปตรงมัมมี่นะฮะ มัมมี่ก็จะขู่เราแต่ว่ามีแมวที่ช่วยไว้นะฮะ จากนั้นก็ทำการเอาเนื้อปลาไปต้มเนาะ แล้วก็ต้มราเมงได้เลย กลายเป็นสูตรใหม่นะฮะ ราเมงเนื้อปลา เอาละครับไปกันต่อ ในด่านที่ยี่สิบเก้านะครับให้ไปทางขวานะครับ ทำการทุบไหด้านขวาเนาะ ก็จะเจอกับซองราเมงเราก็เก็บมา ไหด้านซ้ายอย่าทุบนะฮะเพราะว่ามีงูรออยู่ จากนั้นก็ทำการ จิ้มไปที่ม่านนะครับ ประมาณห้าครั้งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ผ้าม่านก็จะร่วงลงมานะครับเราก็เก็บมา จากนั้นก็ทำการเอาผ้าม่านนะครับไปแขวน เพื่อปิดบังนะฮะ ไม่ให้ใครรู้ว่าเรากำลังจะแอบกินราเมงอีกแล้ว เรียบร้อยนะครับอิ่มอร่อย ต่อไปเป็นด่านที่สามสิบแล้วนะฮะ ด่านสุดท้ายนะครับ ง่ายที่สุดแล้วฮะทำการเปิดประตูเลย ก็จะเป็นการฉลองนะฉลองวันเกิดของตัวละคร ก็จะผ่านแล้วนะครับกับสามสิบด่านเนาะก็จะหมดแล้ว ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมราเมงที่ถูกซ่อนโดยคุณแม่ทั้งหมดสามสิบด่านนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเฉลยเกมเนาะสำหรับใครที่ผ่านไม่ได้ก็มาดูได้นะครับ ก็จะเป็นการเฉลยทุกด่านไว้เลย นี่ครับเราไปดูที่หม้อกันดีกว่า เราก็จะเก็บ Achieve นะครับครบทั้งหมดแปดหม้อเนาะที่จะมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นการใส่เครื่องปรุงนะฮะเพิ่มเติมกับราเมงเนาะ โอเคครับสำหรับการเฉลยเกมก็คงต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ